รีวิวหลังดู Squid Game ภาค สาม จากคนที่คาดหวังมาก อย่างแรกขอพูดสิ่งที่ชอบก่อน ชอบเกมกระโดดเชือกมากที่สุด แล้วก็มีความรู้สึกว่าซีซั่นนี้มีความสนใจมากกว่าภาคที่แล้ว เพราะว่าภาคที่แล้วมันคือการเล่นเกม แล้วมันรู้ก่อนเลยว่าโอเคเกมที่จะเข้ามาเจอมันจะมีเกมอะไรบ้าง มันแอบแบบซ้ำนิดนึง แล้วก็ดันไปเสียเวลากับ part สุดท้ายที่มันพยายามที่จะบุกไปหาบอสกันนะแต่คือมันปิดจบซีซั่นที่พระเอกโดนจับตัวได้ แล้วฉันก็งงเลยว่า เอ้าเตรียมตัวแก้แค้นตั้งนาน แพ้ก็เลยคาดหวังมากว่าโอเคเอาล่ะ part สองมันจะต้องแบบเล่าอะไรอีตำรวจที่มันพายเรือล่องเรือมาเนี่ยมันก็จะต้องถึงเกาะสักทีมันจะต้องเริ่มแล้วซีซั่นสามมันจะต้องเริ่มแล้ว แต่ภาคสามพี่ตำรวจมาทำไม พี่มาถึงพี่เรียกพี่ชายตัวเองพี่ทำทำไม แล้วมึงก็ไปเลย ฉันอุตส่าห์คาดหวังว่าเปิดซีซั่นสามมามันจะต้องเริ่ม มันจะต้องเข้ามาบุกไอ้พวกนี้จนจบซีซั่นสามก็ยังไม่บุก แถมมาตอนนู่นเขาเลิกเกมจบเกมกันหมดแล้ว บทแอบแกงมากซีซั่นสามอ่ะ แต่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นฉากจบไอ้สี่ห้าหกมันบอกว่าฉันเป็นคนไม่ใช่ม้าแข่ง จากที่ดูมาในซีรีส์มี สี่ ห้า หก กับผู้หญิงที่เป็นผู้คุมที่มันเลือกที่จะช่วยพ่อเด็กอะดูมีความเป็นมนุษย์และเป็นคนมากที่สุดแล้ว จากที่ทุกคนเห็นนะผู้เข้าเล่นในเกมต่างๆ ผู้คุมพวกบอสพวก วี ไอ พี อะไรเงี้ยมันไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์ใดๆเลยอะตั้งแต่การที่มันเอาเด็กมาเล่นเกมด้วยแล้ว แล้วสิ่งที่ตัวละครทั้ง สี่ ห้า หก แล้วก็อีผู้คุมสาวคนนี้เนี่ยทำในเรื่องกลับกลายเป็นสิ่งที่ตัวละครทุกตัวในเรื่องอะมองว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกมึงทำงี้ทำไมทำไมมึงฟลายอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว เอ้ย สิ่งนี้สิมันควรเป็นสิ่งที่พวกมึงจะต้องทำถ้าพวกมึงเป็นมนุษย์เนี่ยนี่คือ message ที่แบบเออหนังพูดแล้วมันถึงฉัน มันทำให้เราขบคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยตอนเราดูอยู่เนี่ยเราเชียร์ฝั่งไหนวะเราเชียร์ฝั่งสี่ ห้า หก หรือเราเชียร์อีกฝั่งหนึ่งวะมันได้แง่มุมของจิตใต้สำนึกของมนุษย์ที่มันยากแท้อย่างถึงจริงอะมึงเอลก็ต้องยอมรับและอวยยศและชื่นชมแก๊งนักแสดงซีซั่นสามมากเพราะว่าเล่นดีจนกูเกลียดอย่างหมายเลขสามสามสามโอ้โหพี่คือที่มาของคำว่าชั่วยันเซลยันอะตอมยันรูขุมขนพี่ซั่วจริงๆเป็นตัวละครที่สะท้อนคนที่รักแต่ตัวเองออกมาได้แบบว่า และอีกคนที่ฉันชอบมากๆคืออีคุณลุงที่เป็นหนี้หมื่นล้านนะคุณลุงคือสถานตัวเองมาเป็นนักการเมืองสุดๆมีการให้ทุกคนโหวตกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเองก็บอกโอเคอนุมัติคือมึงเป็นใครมึงทำตัวเหมือนนักการเมืองที่แบบเปลี่ยนสีง่ายมากสงสัยคงคิดว่าตัวเองเป็นนายกมาตัดสินให้คนอื่นตุยเย่ได้อะส่วนตัวนะคะแอบคิดว่าจบอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันถ้า message ของมันแค่พูดถึงเรื่องความเป็นมนุษย์แต่ส่วนตัวนะฉันมีความรู้สึกว่า Squid Game เนี่ยควรจะจบไปตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วแต่ end credit มีการปิดท้ายค่ะว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นต่อที่ฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเพราะอเมริกาได้มีการซื้อลิขสิทธิ์จักรวาลนี้ไปขยายต่อแล้วแอบคิดเหมือนกัน Squid Game ไม่น่าทำภาคสองภาคสามควรจะแบบจบภาคหนึ่งปุ๊บปึ้ง end credit ขยายจักรวาลต่อที่อเมริกาเลยคือพอฮอลลีวูดไปทำอ่ะมันจะมีความน่าสนใจมากมันอาจจะขยี้ขยายให้สิ่งนี้มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้อีกองค์กรในเกาหลีเกมในเกาหลีอาจจะเป็นแค่แบบองค์กรลูกแต่องค์กรเครือข่ายขนาดใหญ่อาจจะอยู่ที่แบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าเวอร์ชันที่แบบว่าเออฝรั่งเขาซื้อไปทำต่อมันจะเป็นยังไงส่วนตัวมีความคิดเห็นยังไงกับ Squid Game ซีซั่นนี้ก็อย่าลืมมาคุยกันนะ